สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สวัสดีครับ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
นะมากันได้นะครับนะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
อืม สอบบัญชีเขาใช่ไหม
อืม อืมทำไมช้าจัง
ใครโทรมา ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่หน้าบ้านนะครับพี่
ค่ะค่ะ
ทำไป กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับ เราจะดูกันคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ ถามได้นะครับนะเดี๋ยวจะตอบให้รอแชร์ประเดี๋ยวนะครับ เข้ามากันได้นะครับนะ อ่ะนะเดี๋ยวดูให้นะชื่ออะไร แอน หนูขอเงินพี่สาวไปพี่สาวจะโอนให้ไหมวันนี้ อ่ะดูไปตามหน้าไพ่นะครับนะ ห้าสิบห้าสิบอ่ะถ้ามีเงินก็ถึงจะให้อ่ะแต่ตอนนี้เขาต้องพิจารณาก่อนว่าเขาจะโอนให้มากหรือน้อยนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ไพ่นี้คือห้าสิบห้าสิบถ้าอาจได้หรือไม่อาจจะไม่ได้ก็ได้แต่มันถ้าได้ก็อาจจะไม่เต็มจำนวนอ่ะว่างั้นนะไพ่ไปอย่างนั้นน่ะ นะมาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เขาเขาอาจจะให้ได้แต่ก็มันก็ไม่เต็มจำนวนนะนะว่าไปตามหน้าไพ่นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ นะกดแชร์ออกไปครับ อืม นะกดแชร์ออกไปนะครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะเข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ให้คนละหนึ่งคำถามเดี๋ยวจะไปต่อกันที่รายการ สหวิทยาโหราข้างหน้านะครับนะแต่ตอนนี้เราก็อยู่กันก่อนนะ เข้ามากันได้นะครับ เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
มาเร็วมากเลยเมื่อกี้เขาเพิ่งบอกว่าไม่มีไรเดอร์
อืม เขาคงเร่งให้แหละ
โอ้ทำไมมีภาษาอื่นด้วยอ่ะ
เขาตอบตอบให้เขาไปแล้วเป็นคนไทยเนี่ยแหละแต่ใช้ภาษาอื่น
ตอบหมดแล้วเหรอ
อืมตอบเพิ่งตอบไปคนเดียว เอาเข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น
แชร์แล้วนุ่นเนี่ยเหรอ
อืม ที่บอกว่าพี่สาวจะโอนเงินมาให้ไหมก็บอกว่าทั้งมันมันให้มันก้ำกึ่งมันไม่ไม่ได้
งานที่ทำอยู่ตอนนี้อยู่ได้ราบรื่นไหม
ดูแค่สามวันนี้นะครับนะว่า
นุ่นยี่สิบหกค่ะงานที่ทำตอนนี้อยู่ได้ราบรื่น
ไปได้อยู่ครับนะ
ไปได้นานเลยค่ะอยู่ราบรื่นทำได้นานๆแบบเป็นสิบปียี่สิบปีเลย
นะมาครับ
คือความหมายของไพ่ใบนี้นะแต่อาจารย์เนี่ย ข้างหน้าเราดูสามวันนะคะ อืม บอสแชร์แล้วยี่สิบหกแฟนฝรั่งเศสจะสร้างบ้านซื้อที่ดินให้ได้ให้ไหมครับผม
ว่าต
บ้านหลังใหญ่ไหม
ว่าตามหน้าหน้าบ้านนะครับคือเขาสร้างตามงบอะครับเขาพิจารณาสร้างตามงบอะนะคือเขาแบ่งเป็นสองบ้านอะบ้านที่ฝรั่งเศสกับบ้านที่นี่นะมันสองมันวางหลักสองเสาอะนะเขาเขาก็สร้างตามที่เขามีงบอะเอาว่าตรงๆนะ
สร้างบ้าน สร้างสร้างต่างประเทศอะแต่ว่าเป็นต่างประเทศของใครอะต่างประเทศของเราหรือต่างประเทศของเขา
นั่นแหละอืม
เขาวางวางแผนอนาคตล่วงหน้าค่ะนะคาดหวังคาดคาดการณ์ข้างหน้า เอาแชร์นุ่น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  งานที่ทำอยู่ตอนนี้อยู่ได้ราบรื่นไหม
ตอบไปแล้วไง
บอสแชร์แล้วแฟนฝรั่งเศสจะซื้อบ้าน เฮ้อถามทำไมนะ
สร้างตามไอ้นี่ไงตามตามตาม
บ่อยๆสามรอบสี่รอบห้ารอบนะคะ
เยอะเกินไปครับ
ตุนตุนสามสิบสามย่างสามสิบสี่สัมภาษณ์งานบัญชีจะได้หรือเปล่าคะ ไม่เกินสามสิบห้านะ
น่าจะได้นะ เพราะมันมันได้ด้วยประสบการณ์นะเนี่ย นะเพราะไพ่
อาจารย์เอาเลยอาจารย์ครับ
ไพ่บอกว่าได้ด้วยประสบการณ์นะเนี่ย นะอืม เนี่ยเพราะมันมีไพ่เงินออกมาเป็นเงินเดือนเงินอะไรอย่างเงี้ยมันมีไพ่ให้ อืม
คุณเนี่ยค่ะคุณบอสเนี่ยค่ะเขาบอกว่าต่างประเทศร่วมกัน ที่ไทยของเขาครับ
อืม
ตักยี่สิบเจ็ดปีแชร์แล้วนะคะตอนนี้เครียดมากค่ะจะผ่านหนี้สินช่วงปีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่นะตอนนี้เครียดมากค่ะจะผ่านหนี้สินช่วงนี้ไปได้ไหมคะมีทางออกไหมคะ
เดี๋ยวดูให้นะ ก็ต้องอาศัยอำนาจที่อยู่เหนือธรรมชาติช่วยครับนะบอกได้แค่นี้อ่ะผมแนะนำนะ บูชาต้องบูชาเนี่ยครับนะเจ้าปู่ ศรีสัตนาคราชนะครับนะ องค์นี้ร้อยเก้าสิบเก้าแต่ถ้าจะเอา
ผ่านพิธีแล้ว
ถ้าจะเอาองค์ละเก้าสิบเก้าองค์นี้ครับนะรวมแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะ
แล้วก็ส่งห้าสิบบาทนะคะทั่วประเทศไทย
นะมีคาถาให้นะครับนะ มันอยู่ที่ว่า
เอาไปห้อยคอนะคะเลี่ยมห้อยคอบูชาแล้วก็หมั่นอธิษฐานจิตสวดไหว้ไหว้เขา เอ่อไหว้ท่านนะคะท่านก็จะช่วยนะคะ
อืม อืม
เดี๋ยวน้อยก็ได้เงินมา ได้เงินมาพอจะปลดหนี้อะไรไป
อืม
ก็ต้องรู้จักใช้เงินด้วย อย่างน้อยถ้าบูชาก็จะได้เงินมาเรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์ท็อป
อืม
คุณสมบัตินะคะ รุ่งสี่สิบสามแฟนเก่า เก่งเขาจะนึกถึงวันที่เคยเซอร์ไพรส์วันเกิดไหมคะ
เราดูแค่นี้ครับว่าดีหรือไม่ดีนะปัจจุบันนี้ก็คือเขาเครียด <laughs> เขาไม่ได้นึกถึงงานเขาเยอะเกินไปนะเขางานเขาเยอะอะไพ่บอกงานเยอะเกินไปอะนะนึกไม่ออกอะงานมันเยอะอะ เราพยายามนึก <laughs> นึกไม่ออกงานมันเยอะว่าตามจริงนะเออ กดแชร์ออกไปเซ่
ขยันอยู่ขยัน
เบรล
ตักยี่สิบเจ็ดปีแชร์แล้วค่ะแม่จะโอนเงินให้ไหมคะวันนี้
อืม ว่า
ตักเดี๋ยวก่อนเราบอกว่าถ้าอยากบอกอะไรคะช่วงนี้
คือเราดูเราดู
สองข้อ
เราดูแค่ว่าแม่จะโอนให้ไหมเอาแค่นี้เอาที่จำเป็นนะไอ้เรื่องบอกอะไรเราไม่ดูถ้าคุณอยากดูจริงมาข้างหลังกับผมอาจารย์ท็อปครับเพียงพันห้าส่วนอาจารย์โอเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทมามา เขาไพ่เหรียญขึ้นอ่ะแปลว่าถ้าเขาโอนเขาก็โอนให้นะอืมเขามีเขาโอนทีอ่ะนะนะแต่ถ้าอยากดูเยอะๆมาข้างหลังดีกว่าครับนะเชื่อเดี๋ยวมันชัวร์กว่าเยอะ
อืม นี่แม่เขาจะโอนเงินเนี่ยเขาเขาเขาก็เดือดร้อนแล้วท็อปเนี่ยตอนเนี้ย
นะ นะมาครับ
จะให้แม่โอนเงินให้นี่ก็แสดงว่าไม่ค่อยมีตังค์ละ
เออ เวลาเหลือน้อยแล้ว
คงคงคงต้องดูดวงฟรีไปอย่างเงี้ยเราไม่มาดูส่วนตัวหรอว่า
เนี่ยเออเข้าใจนะอ่ะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ท่านประธานสูงสุดพิเศษนะครับนะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวง เปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูและรับครอบครูค่ะ
ตามนี้ครับนะแล้วผมตามนี้ครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปนะเมตราเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เวลามันก็ใกล้จะหมดแล้วนะเอาพูดตรงๆนะวันนี้
อืม
ก็
อืม
ท่านอาจารย์โอเนี่ยก็มานั่งดูดวงให้ทุกคนกันไปแล้ว
และอาจารย์ท็อปด้วยนะคะ
นะ เราก็จะไปแล้วนะครับนะเพราะว่าเวลามันน่าจะหมดแล้วนะแล้วไปที่คลิปหน้าครับนะอีกหนึ่งนาทีข้างหน้าที่สหวิทยาโหราครับ